ตอนนี้ก็เวลา 10:30แล้วนะครับ ประเทศไต้หวันตอนนี้ปัญญาก็กำลังเข็นข้าวนะครับไปที่ห้องอาหารนะครับ ก็ 11 โมงพนักงานของเราก็จะทานข้าวนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วย เพื่อนๆก็คงจะรออาหารกันแล้วนะครับ นี่แบลจะเข็นไปนะครับ อ้าว นกเสือ เข็นขึ้นเนิน พวกพี่ทำอะไรกันเหรอครับ พวกพี่ทำอะไรกันเหรอครับ
ปลา
ว้าวปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โหปลาตัวใหญ่มาก
เขาไปเอาผมไม่ใช่คะ
โลละร้อยโลละร้อย
นี่ปยาจะบอกนะ ไปฝั่งนู้นน่ะช้อนทีเดียวได้เป็น30-40ตัวเลย ฝั่งนู้นน่ะไปอยากไปกับเขามาวันนั้นน่ะ ตัวเท่าเกือบฝ่ามืออ่ะใหญ่กว่าฝ่ามือปยา ไอ้เอามุ้งแบบกวาดทีเดียวอ่ะ
ใช้มือฝีมือเลย
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแรงงานไทยในไต้หวันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะ มื้อกลางวันก็ผ่านไปแล้วด้วยดีนะครับ ก็ อาหารเหลือเยอะมาก ฉู่ฉี่ปลาทูเหลือเยอะมาก ไก่ทอดก็เหลืออยู่ เพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็แรงงานไทยเขาก็ทำอาหารกินกันเองแบบนี้ครับเขาก็ทำลาบทำปลาทำอะไรของเขาเองนะครับเขาก็เลยอาหารในครัวมันก็เลยเหลือนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เริ่มงาน ก็คิดว่าน่าจะต้องเพิ่มข้าวนะครับ ก็เพราะว่าเขาทำงานกันเขาก็ไม่ได้ทำกับข้าวกินเอง ก็น่าจะกับข้าวไม่เหลือนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ปัญญาแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ปัญญาด้วยนะครับ บ๊ายบาย